สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะคะวิธีการใช้เครื่องผลิตไอออน Space Air FO นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะว่าทำงานอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ เครื่องมาแล้วนะคะ เราก็จะมาดูว่าในกล่องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะนี่ Space Air FO นะคะ รุ่นพกพานะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำการแกะกล่องกันเลยนะคะ ใช้คัตเตอร์นี่แหละ แกะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูนะคะ ตัวกล่องก็คล้ายๆมือถือทั่วไปเนาะก็มาตรฐานสากลนะคะ Space Air FO นะคะ รุ่นพกพานะคะ ลิขสิทธิ์ของอเมริกานะคะ แล้วก็จะมีการรับรองมาตรฐานนะคะต่างๆ อยู่อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในเลย แถมแดมนะคะมีฟองน้ำนะคะ ปิดกันกระแทกมานะคะ มีคู่มือนะคะ นี่คู่มือนะคะ จะมีสองฝั่งก็จะมีฝั่งภาษาไทยนะคะ แล้วก็ฝั่งภาษา อังกฤษนะคะ แล้วก็มีนะคะ ใบนะคะ ใบรับประกันตัวเครื่องนะคะ ให้เจ้าของได้กรอกเนาะ แล้วมีอะไรอีกนะคะ เรามารื้อกันเลยนะคะ ช่างรื้อเราช่างรื้อนะคะ ก็จะมีตัวเครื่องนะคะ ก็ ห่อมาอย่างดีเนาะ นี่ตัวเครื่องนะคะ สีน้ำเงินหรือกรมท่านะคะ แล้วก็ มีเครื่อง Space Air หรือเครื่องไอออนแล้วนะคะ ก็มีสายแขวน คล้องคอนะคะ มีสายชาร์จนะคะ สายชาร์จ อันนี้เป็นหัว USB นะคะ หรือไมโครนะคะ ไมโคร USB ซึ่ง ในกล่องเนี่ยมีอุปกรณ์อย่างนี้มานะคะ เต้าเสียบเนี่ยเราก็สามารถเอาเต้าเสียบมือถือทั่วไปที่เราใช้นะคะ สามารถเสียบสายอันนี้ได้เลยเนาะ ในกล่องก็มีเท่านี้เนาะ สรุปนะคะ ในกล่องก็จะมีตัวเครื่องนะคะ สายแล้วก็ตัวสายชาร์จนะคะ เดี๋ยวเรามา test นะคะว่าอุปกรณ์มีครบเนาะ แล้วก็สายชาร์จเนี่ยก็จะเป็นไมโคร USB นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีที่ให้เสียบอยู่ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ นะคะ แล้วก็ตัวปลายสายนะคะ สายยาวอยู่นะคะ เราก็ไปเสียบช่องของ USB ที่เราใช้ที่บ้านของเราเนี่ยแหละค่ะนะคะทำการเสียบนะคะ โอเค ใช้ได้นะคะ ทีนี้ตัวเครื่องนะคะ จากใบรับประกันนะคะเขาก็บอกว่าตัวเครื่องเนี่ยนับจากวันที่ส่งมอบเนี่ยนะคะ ก็คือรับประกัน 3 เดือนนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็วิธีการชาร์จแบตเนี่ยครั้งแรกให้กระตุ้นแบตนะคะ ก็เหมือนกับเราซื้อมือถือแหละค่ะ ก็คือเราชาร์จแบต 8 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราใช้งานต่อเนื่องเนี่ย 3-5 วันเนี่ยก็ ชาร์จประมาณ 4-6 ชั่วโมงตามคู่มือนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆสะดวกก็คือแบตรุ่นนี้เป็นแบตลิเธียมก็เหมือนมือถือแหละ ถ้า ที่เราใช้งานระหว่างวันแล้วอ่ะเราก็ทำการกระตุ้นแบตหรือชาร์จไปนะคะ ตอนชาร์จเนี่ยนะคะเขาจะขึ้นสีแดงนะคะ แล้วก็ สถานะตอนที่เครื่องทำงานเนี่ยเขาขึ้นสีเขียวเนาะนี่ไง ขึ้นสีเขียวนะคะ ให้ดูแต่เวลาชาร์จแบตเนี่ยมันจะขึ้นสีแดงตรงนี้นะ นะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะ บางคนเนี่ยนะคะใช้ทั้งวันทั้งคืนนะคะ แบตก็จะหมดเร็วนะคะ หรือเราก็หลักการคือเรา safety อย่าปล่อยให้แบตหมดนะคะทีนี้วิธีการใช้นะคะ มันใช้ได้ทั้งหมด 3 แบบนะคะ 1 นะคะ ใช้กับคลิปสแตนเลสที่ให้มานะคะหนีบกับกระเป๋าเสื้อนะคะ เพื่อให้สัมผัสกับตัวแล้วก็อยู่ในระยะที่พอเหมาะนะคะ 2 ใช้วิธีการคล้องคอนะคะ 3นะคะสำหรับสาวออฟฟิศนะคะที่นั่งทำงานนะคะ เราใช้ขาตั้งอย่างนี้ เปิดเครื่องแล้วหันตัวท่อที่นำส่งตัวไอออนเนี่ยหันเข้าหาทางใบหน้าและศีรษะให้อยู่ในระยะที่เราหายใจนะคะ มีวิธีการคือ 3 แบบ แต่วันนี้จะมาแนะนำเทคนิควิธีการแขวนคอแบบให้มันอยู่แบบเขาเรียกว่าอยู่คงที่เนาะก็จะใช้สายตัวนี้นะคะ สายตัวนี้ที่แขวนคอเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา เอาสายนะคะคล้องเข้าไปที่รูตรงนี้เนาะเนี่ยเข้าไปตรงนี้ ทำการร้อยสายเข้าไปเลยนะคะ พอร้อยสายเสร็จนะคะ มันจะห้อยตรงแต่งอย่างนี้นะคะ เราก็มีเทคนิคเอาสายนี้นะคะ สายตัวนี้สอดเข้าไป ในคลิป นี้นะคะ สอดเข้าไปเลยนะคะ สอดเข้าไปเลย พอเราใส่สายข้างหลังเห็นไหมคะ ตัวนี้ก็จะถูกล็อกไว้นะคะ ล็อกไว้เนี่ย สายมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็ทำการคล้องคอนะคะ ในระยะที่ตรงกับลมหายใจของเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมเปิดเครื่องนะคะ เปิดเครื่องข้างนะคะ ให้ปุ่มทำงานเป็นสีเขียวเนาะ ตัวนี้ตัวชาร์จไฟนะคะ ตัวนี้เป็นตัวปิดเปิดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ Space Air นะคะ